สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ ก็ต้องกราบเรียนสวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ทั้งแฟนเพจ YouTube แล้วก็ แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมขออนุญาตพาลูกค้ามาชม เป็นชุดบาร์ญี่ปุ่นครับคุณลูกค้าไซส์1เมตร20 เซนความยาวนะครับ ต้องบอกว่าน่ารักมากนะครับ ชุดนี้ปกติเราทำอยู่ที่2เมตร10นะครับ แต่วันนี้ครับพามาชมเป็นรูปแบบเขาเรียกรูปแบบเดิม แต่ย่นขนาดลงครับ เหลือ สัก 2 ที่พอ1เมตร20 เซนน่ารักน่ารักมากนะครับสำหรับบ้านลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการหานะครับโต๊ะไปเข้ามุมหรือว่าจัดเป็นมุมสวยๆนะครับ แนวแบบมินิมอลมินิมอลนะครับเล็กๆ น่ารักน่ารักชุดนี้ไม่ควรพลาดครับคุณลูกค้าเป็นชุดบาร์ญี่ปุ่นนะครับ ไม้สักแท้เลย แล้วก็เจ้าตัวชุดนี้นะครับทำเป็นสีเสี้ยนดำโชว์ลายไม้นะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตพารีวิว พาดู detail แล้วก็ขนาดของเจ้าตัวชุดบาร์นี้กันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอให้ขนาดก่อนละกันแล้วตามด้วยราคานะครับคุณลูกค้าขนาดของเจ้าบาร์ตัวนี้นะครับ ความลึกหน้าถึงหลังของโต๊ะนะครับอยู่ที่ 46 เซนติเมตรความยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่1เมตร20 เซนครับความสูงรวมจาก top บนถึงพื้นล่างนะครับอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ มาพร้อมกับเก้าอี้ด้วยกันถึง 2 ตัวครับคุณลูกค้า เก้าอี้นั่งนะครับ ไม้สักแท้เลยนะครับ ความกว้างของหน้าเก้าอี้ก่อนครับคุณลูกค้ากว้างอยู่ที่ 40 เซนลึก 40 เซนเช่นกัน ความลึกเนี่ยผมว่าจะตรงนี้นะคุณลูกค้าจากที่พนักพิงนะครับ ตีไป 40คูณ40 ครับ ความสูงจากแผ่นนั่งถึงพื้นล่างอยู่ที่ 63 ถึง 64 เซนนะครับ พนักพิงหลังสูงถึงพื้นล่างเนี่ยอยู่ที่ 94 เซนติเมตรครับ มาพร้อมด้วยกันถึง 2 ตัวนะครับ เก้าอี้นั่ง ไม้หนามากคุณลูกค้าเนี่ยครับ สีเสี้ยนดำนะครับ โชว์ลายไม้สวยมากเลยนะครับ ดูครับคุณลูกค้าครับนี่เลย หน้า top โต๊ะต้องบอกว่าสวยจริง ๆ ตัวนี้นะครับ หน้า top นี่ตำหนิแทบจะไม่มีเลยคุณลูกค้าครับดูสิฮะ แล้วก็ดึงลายไม้นะครับ พอกแป้ง ตีแป้งเป็นสีเสี้ยนดำแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ามาแรงมากเสี้ยนดำเสี้ยนขาวนะครับ เสี้ยนขาวก็มีนะครับ ลูกค้าแต่วันนี้ผมพามาชมเป็นเสี้ยนดำก่อนนะครับ ด้านข้างก็เป็นซี่แบบนี้ลงไปเลย นะครับ ขานี่ก็เสาตันเลยคุณลูกค้าหน้าประมาณ 2 นิ้วกว่าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่พักเท้าให้นะครับ ตรงกลางมีที่ตัวรองกลางให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าน่ารักจริง ๆ คุณลูกค้าชุดนี้นะ ท่านใดที่กำลังมองหาชุดบาร์นะครับ ญี่ปุ่นหรือว่ามุมโต๊ะเป็นมุมกาแฟ หรือว่ามุมทานข้าว จัดในบ้านน่ารักน่ารักชุดนี้แอดมินบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ไม้สักแท้ทั้งชุดนะครับ 9,900 บาท จัดส่งฟรีไปเลยประมาณ 50 กิโลคุณลูกค้าครับ ราคานี้นะครับ 9,900 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ไม่เกิน 50 กิโลจะส่งฟรีครับราคานี้ ถ้าอยู่ใกล้กว่านี้ผมมีส่วนลดให้นะครับแล้วก็ส่งให้ด้วยนะครับ หรือว่าอยู่ไกลกว่านี้คุณลูกค้าอยู่แถวไหนแจ้งมา เดี๋ยวผมดูราคา แล้วก็จะส่งให้ครับพิเศษกัน นี่ครับสวยมากนะครับ นี่ครับเก้าอี้ก็หน้าท็อปก็สวยนี่ครับแผ่นนั่ง ผมขออนุญาตนะขออนุญาตนั่งให้ลูกค้าดูเนี่ยครับพอเวลาเรานั่งแล้วนะครับเราก็พักเท้าได้วางเท้าแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ นั่งระดับสายตาสวยมากนะครับท่านใดที่กำลังมองหาสักชุดหนึ่งไม่ควรพลาดครับชุดบาร์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับหรือว่าไปร้านกาแฟ ไปวางคาเฟ่ครับวางติดกระจก ชมวิวก็สวยอีกแบบคุณลูกค้าร้านใดหรือท่านใดที่ต้องการใช้มาได้เลยยินดีให้บริการครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าพามาชมนะครับชุดบาร์ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม ก็โอเคครับลูกค้าวันนี้ขอจบการรีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปคุณลูกค้าเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ